ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ minerva tarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ ทำบุญยังไงสำเร็จติดจรวดนะคะ สำหรับนะคะใครหลายๆคนที่อาจจะทำบุญและชอบขอพรนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้รวย ขอให้มีความสุข ขอให้สวย ขอให้หล่อนะคะ อะไรต่างๆนะคะ ที่คุณปรารถนาและขอพรไว้นะคะ เราก็ลองมาเช็คกันดูนะว่าคุณมีบุญสัมพันธ์ในเรื่องของการทำบุญแบบไหนนะคะ ที่มันจะส่งเสริมให้คุณนั้นได้รับนะคะ ในสิ่งที่ดีๆ ในสิ่งที่คุณปรารถนาได้อย่างรวดเร็วแบบติดจรวดกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นะคะลองทำสมาธิกันก่อนนะ ในการเลือกกองไพ่ทั้งหมด 4 กองตุ๊กตา 4 ตัวนะคะ และลงไปดู time stamp ด้านล่างได้เลยค่ะ และก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักทายกันมาที่ Facebook minerva Tarot ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe การรับชมรับฟังนะคะ และถ้าเลือกกองไพ่ได้แล้ว แล้วก็ไปดูคำตอบกันเลยนะคะว่าทำบุญแบบไหนกันนะคะ จะทำให้คุณได้ความสำเร็จแบบติดจรวดรวดเร็วทันใจไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 1 นะคะ ในหัวข้อทำบุญยังไงสำเร็จติดจรวดสำหรับอย่างแรกเราจะมาดูวิธีการทำบุญที่เหมาะสมกับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ตัวของคุณเองอาจจะเรียกได้ว่านะคะ คุณอาจจะไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาของการทำจิตใจของคุณเองเนี่ยแหละค่ะ ให้มีความสุข ให้มีความรู้สึกถึงความรักนะคะ การเชื่อมต่อการดูแลร่างกายจิตใจ จิตวิญญาณของคุณเอง คุณมีเรื่องราวที่เรียกได้ว่านะคะ การที่บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการที่เปลี่ยนถ่ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ ขอให้คุณกลับมารักตัวเองนะคะ กลับมาให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวคุณเอง การเยียวยารักษาจิตใจนะคะ ด้วยการรักตัวเองให้เป็นศรัทธาในตัวเอง ทำสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณเอง แล้วก็นะคะ เมื่อคุณรักตัวเองทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ภายนอก มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แบบปาฏิหาริย์เลยนะ มันเหมือนกับคุณมีเรื่องของสิ่งที่ติดอยู่ภายในใจอะค่ะ ที่มันยังไม่ได้ปลดล็อก ที่ยังไม่ได้รับการดูแลความรู้สึกของตัวคุณนะคะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวของความสำเร็จนั้นมันเป็นเหมือนกับอุปสรรคขวากน้ำที่ขวางกั้นความสำเร็จคุณเอาไว้ เพราะงั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปทำบุญที่ไหนก็ไม่สู้การทำใจของคุณเอง ให้เป็นบุญให้เป็นกุศลนะคะ รักตัวเองศรัทธาในตัวเอง แล้วก็กลับมานะคะ เชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณเอง เมื่อคุณนะคะมีความรู้สึกดีกับตัวของคุณเองแล้วนะคะ เมื่อนั้นนะ คุณทำบุญนะคะ จะยิ่งทำให้จิตใจของคุณมีความเป็นกุศลมากขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ แต่ถ้าหากคุณยังไม่ได้รักษาหรือว่าดูแลจิตใจของคุณแล้ว แล้วก็ต่อให้คุณไปทำบุญที่ไหนนะคะ จิตใจของคุณก็จะแบกรับไปแต่ความรู้สึกทุกข์ใจ ความรู้สึกไม่สบายใจ มันไม่สามารถที่จะให้บุญจากภายนอกนะคะ เข้ามาเกื้อหนุนเราได้ ตราบใดที่เรายังไม่ได้เปิดรับนะคะ จากภายในใจของเราเนี่ยแหละ เพราะงั้นนะคะ อะไรที่ช่วยให้บุญนั้นเห็นผลทันตาสำหรับคุณนะคะ ก็คือการฮีลลิ่งตัวเองนะคะ การเชียร์นะคะ ให้ตัวเองนั้นได้กลับมามีความสุข มีความเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ การรับรู้ถึงความรู้สึกภายใน การปล่อยวางนะคะ ปล่อยจิตใจของคุณให้เป็นอิสระเสรีจากอดีตนะคะ จากเรื่องราวเก่าๆ จากความคิดแย่ๆ หรือว่าคนเดิมๆที่คุณเคยเป็น แล้วเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่มีพลังของการเยียวยา มีพลังของการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมั่นในความเข้มแข็ง ในศักยภาพภายในนะคะ ในปรีชาญาณที่อยู่ภายในความรู้สึกของคุณเนี่ยแหละ เพราะงั้นนะคะ อย่างที่บอกเลยนะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณรู้สึกติดอยู่ในช่วงเวลานี้ ที่คุณรู้สึกทุกข์ใจ ท้อแท้ใจนะคะ เป็นเวลาที่ดีมากๆเลยที่คุณจะกลับมารักษาใจตัวเองนะคะ แล้วก็ทำใจของคุณให้เป็นบุญให้เป็นกุศลก่อนนะคะ เมื่อใจของคุณพร้อมที่จะเปิดรับนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีงาม ด้วยความรู้สึกที่ปลอดโปร่งเบาสบายนะคะ เมื่อนั้นผลบุญจะยิ่งเห็นผลมากขึ้นเป็นเท่าตัว ยิ่งเราทำสิ่งไหนด้วยจิตใจอันเป็นกุศลด้วยจิตใจอันมีความบริบูรณ์บริสุทธิ์ภายในนะคะ ยิ่งจะทำให้บุญนั้นนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น และสำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมนะคะ เขาบอกว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะเอาตัวเองนะคะ ออกไปเที่ยวบ้าง หรือว่าออกไปทำอะไรที่คุณชอบ ออกไปสื่อสารกับผู้คน ออกไปสังสรรค์นะคะ กับเพื่อนฝูง อาจจะทำงานศิลปะนะคะ หรือว่าทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ให้กับชีวิตคุณให้มากขึ้นกว่าเดิม และเชื่อมั่นนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลเสมอนะคะ บุญที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้ไม่ได้หนีไปไหนค่ะ เขาก็รอการให้ผลอยู่เพียงแค่ เขารู้สึกว่าจิตใจของคุณยังไม่พร้อมจะเปิดรับนะคะ เมื่อจิตใจของเรามีแต่ความขุ่นมัว ต่อให้บุญนั้นเห็นผลนะคะ ต่อให้เงินทองมากองตรงหน้า คุณก็จะยังไม่รับรู้ถึงความสุขความอิ่มเอมอย่างแท้จริง เพราะงั้นนะคะ ไพ่ก็อยากจะบอกว่าขอให้คุณเปิดใจของคุณนะคะ ให้รับสิ่งดีๆ รับแต่สิ่งบวกๆนะคะ มีแต่ความสุข แล้วเมื่อ คุณมีความสุขแล้วนะคะ บุญนั้นจะจัดสรรสิ่งดีงามมาให้กับคุณ แล้วช่วงเวลานั้นคุณจะรู้สึกถึงความสุขจากการได้รับนะคะ อย่างแท้จริงนะ เพราะงั้นนะคะ เปิดใจนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงทัศนคติ และกลับมารักตัวเองให้มากๆนะคะ ช่วงเวลานี้ผลบุญกำลังรอคอยการให้ผลกับคุณอยู่ ขอแค่คุณปรับใจเปลี่ยนทัศนคติ สร้างมุมมองที่ดีให้กับชีวิต แล้วบุญนะคะ ที่คุณทำไปทุกบาททุกสตางค์ทุกเวลาทุกสถานที่นะคะ จะเกื้อหนุนให้คุณนั้นยิ่งมีความสุขมากขึ้นมากขึ้น และมีความสำเร็จมากขึ้นเช่นเดียวกัน และก็อยากจะอวยพรนะคะ ให้คนที่เลือกกองนี้ได้กลับมามีจิตใจที่เบิกบานนะคะ และมีความสุขไปพร้อมๆกันทุกคนที่เลือกกองไพ่เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ และคอมเมนต์ที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกpick a card กองที่2นะคะ ในหัวข้อทำบุญยังไงสำเร็จติดจรวด ก็มาดูกันนะคะว่าวิธีทำบุญแบบไหนที่เหมาะกับคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่นะคะมีความพยายามนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งดีๆทำอะไรก็ตามนะคะ ให้กับคนที่คุณรักด้วยความรู้สึกจริงใจนะคะ ด้วยความรู้สึกนะคะที่เรียกได้ว่านะ คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นสายเปย์เป็นผู้ให้ เป็นคนที่พร้อมจะให้ทุกอย่างกับคนที่คุณรักจริงๆนะคะ แล้วก็มีความกตัญญูมีความซื่อสัตย์นะคะมากๆเลย แต่สิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับการทำบุญของคนที่เลือกกองนี้ คุณเองอาจจะต้องปล่อยวางกับเรื่องราวบางอย่างที่คุณไม่สามารถจะไปบีบบังคับหรือว่า ไปทำอะไรให้มันได้ดั่งใจนะคะ เพราะงั้นอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจก็ปล่อยวางมันไปค่ะ เมื่อคุณปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ คุณจะมีมือที่ว่างพอในการคว้าสิ่งที่ใช่กว่านะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องถอนรากถอนโคนในเรื่องของการมีจิตใต้สำนึกแบบเดิมๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงทัศนคตินะคะของคุณ ไปในแง่มุมใหม่ๆบ้างนะคะ อย่างเช่นอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเราไม่สามารถขาดสิ่งเหล่านั้นได้ เราไม่สามารถขาดคนคนนั้นได้นะคะ ชีวิตนี้ถ้าหากไม่มีเขาเราอาจจะไม่มีตัวตนก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ คุณเองอาจจะต้องปล่อยวางกับความคิดนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองนะคะ ลองไปสัมผัสธรรมชาติหรือว่ามองหาความสวยงามอื่นๆ หรือชีวิตของผู้คนนะคะที่เขารักเรานะคะ ดูแลเราอยู่เคียงข้างเราคนอื่นๆบ้างนะคะ คุณอาจจะพยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อนะคะให้ได้ยึดโยงกับคู่ที่เป็นคนรักของคุณ อาจจะไปขอพรนะคะ ออกไปดลบันดาลใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้เขาอยู่กับคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันมีเส้นทาง มันมีเวของมัน ถ้าหากคุณเป็นเนื้อคู่สำหรับเขาจริงๆ แน่นอนค่ะว่า ต่อให้คุณไม่ขอกับใครเลยนะคะ ผลบุญก็ส่งเสริมให้คุณได้คู่กัน แต่ถ้าหากมันไม่ใช่ ต่อให้คุณพยายามยึดโยงไว้แค่ไหน ก็ไม่สามารถนะคะที่จะเหนี่ยวรั้งคนที่ไม่ใช่คู่ของเราเอาไว้ได้ รวมทั้งนะคะ อาจจะหมายถึงการที่คุณเองนั้นอาจจะต้องทำบุญด้วยการ ปล่อยนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่อยู่ในจิตใจของคุณออกไปนะคะ และเรียนรู้ที่จะกลับมาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณเองนะคะ และสำหรับนะคะ อะไรที่ช่วยทำให้ผลบุญนั้นเห็นผลทันตานะคะ คุณเองอาจจะต้องสร้างความกล้าหาญให้กับตัวเองนะคะ ปล่อยวางจิตใจของคุณให้เป็นอิสระ แล้วก็เรียนรู้นะคะ ที่จะยืนหยัดกับสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆ อะไรที่คุณต้องการนะคะ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นมีความสุขได้ด้วยสิ่งไหนนะคะ ขอให้คุณลองหาเพิ่มเติมดูค่ะว่ามันยังมีสิ่งอื่นอีกไหมที่คุณสามารถจะมีความสุขเพิ่มขึ้นได้อีกเป็นเท่าตัวนะคะ บางคนอาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะคะ การปล่อยนกปล่อยปลา การ ให้ชีวิตไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยให้คุณนั้นเหมือนกับได้รับในเรื่องของเมตตาจิตเมตตาภาวนานะคะ ทำให้คุณนั้นได้รู้สึกถึงความมีกัลยาณมิตรกับเพื่อนร่วมโลกนะคะ และมันอาจจะทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกว่าจิตใจของคุณเองนั้นก็ต้องได้รับการมีเมตตาเช่นเดียวกัน คุณอาจจะต้องเมตตากับความรู้สึกภายในของตัวคุณเองนะคะ บางคนพยายามเพื่อคนอื่นมากเลย แต่ว่าลืมที่จะพยายามเพื่อตัวของคุณเอง พยายามที่จะรักตัวของคุณเอง แล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีกับสิ่งที่เป็นตัวตนภายในของคุณนะคะ เพราะงั้น สิ่งที่จะช่วยให้ผลบุญเห็นทันตาเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะต้องปล่อยวางกับเรื่องที่คุณยึดติด ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองความสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ อย่าเอาความเครียดหรือว่าความพยายามที่จะดึงรั้งอีกฝ่ายเอาไว้กับชีวิตของคุณมาใช้ในการทำบุญ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคงไม่อยากให้พรกับการยึดติดตรงสิ่งนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่การให้พรที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง แต่ว่านะคะเมื่อไรก็ตามที่คุณทำบุญด้วยความรู้สึกที่ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางแล้วก็ขอให้ได้พบในเรื่องของความสุขของชีวิตคุณเองอะค่ะ ที่ไม่ใช่การไปดึงใครเอาไว้ หรือว่าขอให้เขานั้นเป็นคนที่ดีขึ้นหรืออะไรพวกนี้อะค่ะ เมื่อคุณขอพรให้กับตัวคุณเอง รักตัวเองนะคะ แล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งที่คุณรู้สึกเป็นทุกข์กับมันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้พร เพราะว่าท่านอยากจะให้คุณมีความรู้สึกดีนะคะ มีความรู้สึกเป็นสุขใจ และก็อยากจะให้คุณได้รับนะคะ ในสิ่งที่ดีงาม เพราะงั้นขอให้คุณปล่อยวางนะคะ แล้วคุณจะได้รับพรและก็ความสำเร็จอย่างแน่นอน และสำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณเองอาจจะกำลังพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง การพบเจอกับชีวิตนะคะ ที่เป็นอิสระชีวิตที่เป็นสุขแม้จะไม่ได้ยึดโยงกับสิ่งไหนก็ตามนะคะ คุณจะเป็นสุขได้จากสมบัติภายในใจของคุณเนี่ยแหละค่ะ คุณกำลังมีโชคชะตานะคะ ที่ดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนทั้งจิตใจทั้งความรู้สึกของคุณเองนั่นแหละค่ะ คุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิต และก็โชคชะตาที่มันดีๆนะคะ มันกำลังรอคอยคุณอยู่นะ เขารอนะคะ ให้คุณนั้นปรับใจให้ได้ อยู่ในเส้นทางเดียวกันนะคะ การจูนจิตให้เสมอภาคกับความสำเร็จที่คุณปรารถนา เพราะงั้นคุณเองอาจจะต้องยกระดับความสุขในชีวิตของคุณให้มันเทียบเท่ากับพรที่คุณจะได้รับก่อนนะคะ เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงจิตใจ เปลี่ยนแปลงนะคะ ทัศนคติการยึดติดอะไรขอให้ปล่อยวางนะคะ แล้วคุณจะพบเจอกับโชคกับความสำเร็จ กับสมบัติอันมั่งคั่งจากจิตวิญญาณภายในของคุณ แล้วมันจะสื่อสารออกมาถึงโลกภายนอกของคุณนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ขอให้คุณสามารถที่จะลดละนะคะ ปล่อยวางสิ่งที่คุณผูกมัดยึดติด แล้วก็ปล่อยวางความทุกข์ในจิตใจนะคะ เพื่อพบกับความสุขและความสมดุลในชีวิตนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกpick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ ทำบุญยังไงสำเร็จติดจรวดนะคะ อย่างแรกเราจะมาเช็คกันนะว่าวิธีทำบุญที่เหมาะกับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มีอะไรกันบ้าง ในเรื่องของการทำบุญนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเข้าถึงภูมิปัญญาภายในนะคะ ขึ้นไพ่มันบอกว่าคุณเองนั้นอาจจะมี การปฏิบัติดั้งเดิมนะคะ ที่มันสั่งสมมานะคะ เพราะงั้นการที่คุณเรียนรู้ที่จะกลับมาอยู่กับจิตวิญญาณของคุณนะคะ การนั่งสมาธิ การทำจิตในเรื่องของการภาวนานะคะ มันจะทำให้คุณนั้นได้เข้าถึงภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะ เข้าถึง ผลลัพธ์ของการปฏิบัติได้ง่ายนะคะ คุณอาจจะมีการสั่งสมอะไรพวกนี้มานานนะคะ บางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการปฏิบัติมาหลายหลายในเรื่องของ บุญเก่ามันเยอะอะไรประมาณนี้มั้ง มันเหมือนกับแบบว่ามีบุญเก่าในเรื่องของการปฏิบัติ บางคนอาจจะเป็นโอโซนะคะ ที่เคย ทำจิตในเรื่องของการภาวนาการตื่นรู้มานานแล้วนะคะ เพราะงั้นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การไปดลบันดาลขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนค่ะ แต่เป็นการที่คุณเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกกับจิตที่อยู่ภายในของคุณเองนะคะ เขารอคอยช่วงเวลาที่คุณจะเชื่อมต่อกับเขานะคะ อาจจะเป็นการเข้าถึงจิตเดิมแท้หรือว่า Higher Self นะคะ การเชื่อมโยงจากภายในของคุณเนี่ยแหละค่ะ การทำสมาธิ การทำจิตให้ว่างนะคะ การบำเพ็ญภาวนานะคะ ทุกอย่างเนี่ย มันจะทำให้คุณได้ย้อนกลับไปถึงวิถีดั้งเดิมนะคะ ที่คุณเคยทำมานะ แล้วมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องราวเหล่านั้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนกับว่าเมื่อคุณนะคะ กลับไปในเส้นทางเดิมๆที่คุณเคยปฏิบัติมาได้แล้วเนี่ย มันก็จะเชื่อมโยงในเรื่องของการ พัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็อะไรที่ช่วยให้คุณนะคะ ทำบุญแล้วเห็นผลทันตานะ ก็เป็นการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ภายในของคุณเนี่ยแหละ การเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวกับ Higher Self นะคะ กับองค์เทพที่ดูแลคุณอยู่นะคะ มันเหมือนคุณมีแต้มต่อในการปฏิบัติมาเนี่ยแหละ คุณอาจจะเป็น Star Seed นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นโอโซ เป็นคนที่เคยเรียนรู้วิธีการปฏิบัติ การทำจิตให้ว่างนะคะ การเชื่อมต่อกับดวงวิญญาณเดิมแท้ของคุณนะคะ เพราะงั้นนะคะ คุณเองอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการ ฝึกฝนนะคะ ในเรื่องราวตรงนี้นะ แล้วมันจะทำให้คุณนั้นเชื่อมโยงกฎแรงดึงดูดได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า Higher Self ของคุณเขาก็รอคุณอยู่นะคะ รอการที่คุณจะปฏิบัติอย่างจริงจัง รอการที่คุณจะเชื่อมโยงกับเขาอีกครั้งหนึ่ง และก็นะคะ มันเป็นไปด้วยในเรื่องราวของการปรับจูนในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะ คุณเองอาจจะต้องสร้างสรรค์ชีวิตของคุณในรูปแบบใหม่ การมองทัศนคติในแง่บวก การสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าเปลี่ยนมุมมองในชีวิตนะคะ ให้มันส่งเสริมกับดวงจิตดั้งเดิมของคุณนะคะ แล้วคุณจะจัดสรรทุกอย่างในชีวิตนะคะ ด้วยกฎแรงดึงดูด ด้วยการเชื่อมโยงกับ Higher Self นะคะ เชื่อมโยงกับจักรวาล กับจิตใจภายใน แล้วทุกอย่างนะคะ มันจะหนุนนำให้คุณได้รับความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณปรารถนา และสำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็แน่นอนว่าความสงบคือการฟื้นฟูจิตดั้งเดิมของคุณนะคะ เพราะงั้นแสวงหาความสงบ บางคนอาจจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่า ใครที่มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ อาจจะปันช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในการฝึกฝนนะคะ ในชีวิต ช่วงเวลาที่คุณอยู่บ้าน ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสบายใจนะคะ มันจะทำให้คุณฮีลลิ่งตัวเองได้ดีมากๆ แล้วคุณจะเข้าถึงความสงบได้อย่างรวดเร็วนะคะ และขอให้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำอย่างจริงจัง แล้วทุกอย่างนะคะ มันจะ สามารถที่จะเข้าไปถึงการตื่นรู้ถึงชีวิตถึงจิตวิญญาณดั้งเดิมที่คุณเคยปฏิบัติมานะคะ ก็สำหรับคนกองนี้นะคะ อาจจะเรียกได้ว่ามีบุญเก่าจัดสรรรอคอยอยู่แล้วนะคะ ขอแค่คุณทำสมาธิฝึกจิตนะคะ ให้ว่างแล้วก็เชื่อมโยงกับ ชีวิตของคุณจิตวิญญาณดั้งเดิมของคุณแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอเอาใจช่วยนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอกับการนะคะ เชื่อมต่อกับดวงจิตเดิมแท้ของคุณได้อย่างชัดเจนแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น และก็ประสบพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิตนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 4 ในหัวข้อ ทำบุญยังไงสำเร็จติดจรวดนะคะ มาดูกันนะว่าวิธีการทำบุญแบบไหนที่เหมาะสมกับคนที่เลือกกองนี้ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ บางทีการเปิดจักระนะคะ หรือว่าการทำสมาธินะคะ กับการเช็คสมดุลพลังงานจักระนะคะ ก็อาจจะเหมาะสมนะคะ ในเรื่องของการเปิดจิตใต้สำนึก แล้วก็ภูมิปัญญาดั้งเดิมของคุณนะคะ ก็เรามีคลิปจักระที่ทำไว้แล้วก่อนหน้านี้เนาะ สำหรับจักระคืออะไรยังไงนะคะ ก็เป็นเหมือนพลังธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยแหละที่มันช่วยส่งเสริมนะคะ สมดุลในชีวิตแล้วก็ศักยภาพในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยเช่นเดียวกัน และที่สำคัญนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นเหมือนกับจิตวิญญาณที่มีภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะ หรือว่ามีการเชื่อมโยงนะคะ กับการฝึกจิตมาตั้งแต่ครั้งก่อนๆนะคะ เพราะงั้นเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะกลับมาเปิดจักระนะคะ ทำให้จักระสะอาดสมดุลสมบูรณ์นะคะ คุณจะทำอะไรแล้วอะค่ะ คิดสิ่งไหนก็จะได้สำเร็จในสิ่งนั้นได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะงั้นอาจจะต้องกลับมาทำในเรื่องของการทำสมาธิปรับสมดุลจักระ การนะคะเชื่อมต่อกับธรรมชาตินะคะ การออกไปใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบ้าง เชื่อมต่อกับผืนน้ำกับผืนหญ้าอะไรพวกนี้นะคะ และก็นะคะการทำจิตวิญญาณของคุณนะคะ ให้มีการตื่นรู้มากขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่นำผลบุญนะคะ ให้ก่อเกิดกับคุณได้อย่างง่ายดาย ส่วนอะไรที่ช่วยให้คุณนั้น ทำบุญแล้วเห็นผลทันตานะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ขอให้คุณมีศีลห้าเป็นอย่างต่ำ ในเรื่องราวของการรักษาศีลนะคะ การไม่เบียดเบียน ไม่พยาบาท ไม่ไปทำร้ายใครก่อนนะคะ มันจะช่วยให้คุณมีดวงจิตที่ตื่นรู้ได้ง่ายขึ้น และก็นะคะ ขอให้คุณมีความกล้าหาญ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ ขอให้คุณลงมือทำค่ะ บางคนอาจจะยังมีความกลัวนะคะ ไม่กล้าที่จะทำอะไรเพื่อความถูกต้องความ จริงนะคะ ไม่กล้าพูดความจริง ไม่กล้าทำอะไรที่มัน เป็นการยืนหยัดเพื่อคุณธรรมนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะต้องซื่อสัตย์กับตัวของคุณเอง กล้าหาญกับการใช้ชีวิตให้มากขึ้น กับการยืนหยัดนะคะ อยู่ในศีลในธรรม การปฏิบัติธรรมนะคะ การถือศีล การนั่งสมาธิ เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ มีจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกับตัวตนดั้งเดิมที่คุณเคยปฏิบัติมานะคะ เชื่อมต่อกับ Higher Self นะคะ แล้วคุณเองจะตื่นรู้ในเรื่องราวของชีวิตของคุณนะคะมากขึ้น ขอพรต้องการสิ่งไหนนะคะ ขอให้คุณนั้น ได้สิ่งไหนนะคะ คุณจะได้รับนะคะ เมื่อคุณเปิดพลังงานจักระ เมื่อคุณทำสมาธิแล้วก็ถือศีลนะคะ และนะคะสำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณเองอาจจะกำลังพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเพื่อให้คุณนั้นได้ทำอะไรบางอย่างหรือว่าสื่อสารอะไรบางอย่างเพื่อ เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนะคะ เพื่อการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการค้นหาตัวตน ค้นหาสิ่งที่คุณจะทำ ค้นหาว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร ความหมายชีวิตคืออะไรนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ไพ่กำลังบอกว่าขอให้คุณไว้วางใจกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาพรไหนๆ สิ่งใดๆกับชีวิตนะคะ ขอให้มันได้เกิดขึ้นนะคะ ด้วยการที่คุณนั้น ทำความเข้าใจกับจิตใต้สำนึกของคุณอย่างแท้จริงนะคะเมื่อคุณเชื่อมต่อกับการทำสมาธิกับจิตใต้สำนึกของคุณ คุณจะรับรู้ค่ะ คุณจะกระจ่างชัดในทุกสิ่งที่คุณตั้งคำถาม และคุณจะได้รับในทุกสิ่งที่คุณปรารถนา และสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะเกื้อหนุนให้คุณนั้นได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับผู้คน ให้กับ คนรอบๆตัว ให้กับโลกใบนี้นะคะ เพราะงั้นนะคะ การ ทำบุญของคุณให้ได้บุญเนี่ย ไม่ใช่แค่การทำบุญเพื่อตัวของคุณเองแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นการที่คุณนั้นเปิดปัญญาของคุณเพื่อการตื่นรู้จากภายในแล้วก็ส่งออกนะคะ ไปสร้างบุญกุศลให้กับคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกัน เพราะงั้นอยากจะให้ปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติดีคิดดีทำดี แล้วทุกอย่างนะคะ ในชีวิตจะส่งผลเห็นทันตาเห็นเลยนะคะ อะไรที่คุณยังรู้สึกขุ่นมัวไม่กล้าที่จะทำในเรื่องของการยืนหยัดเพื่อความถูกต้องเพื่อศีลธรรมนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เมื่อคุณยืนหยัด เมื่อคุณกล้าหาญ เมื่อคุณปฏิบัติอย่างแท้จริง คุณจะได้รับผลบุญอย่างทันตาเห็นนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเลือกกองไพ่กองนี้นะ ขอให้คุณได้รับนะคะ การตื่นรู้แล้วก็การเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกของคุณอย่าง เข้าถึงได้รวดเร็วมากๆเลยนะคะ และขอให้คุณนั้นเป็นส่วนหนึ่งในกระบอกเสียงนะคะ ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกต่อไปเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ